ประกาศช่องนะครับ ประกาศทุกคนนะครับ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี Jadakada Channel นะครับ อนาคตนะครับ ช่อง Jadakada Ch อาจจะอาจจะไม่ได้ทำ YouTube บ่อยๆเสมอนะครับ แต่อาจจะทำเป็นวันบางบางวันบ้างก็ทำบ้างครับ แต่ ไงคนที่ดู Jadakada Ch เนี่ย นะครับ ก็คง ก็คงรู้ไปหมดนะครับ ในในวงการในฝั่งของ อาร์ ที เอ ต่างๆนะครับ ซึ่งบางที Jadakada Ch เนี่ยนะครับดังมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ จะได้รู้เลยว่าถ้าผมเปิดเทอมเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ อ่า คลิปนี้คลิปนี้นะผมจะบอก อ่า ผมประกาศช่องเลยนะครับว่าถ้า Jadakada แบบทำ แบบทำคลิป น้อยนะทำคลิปช้าทำคลิปช้านะ มันก็จะ หรือถ้าอีกหน่อยอาจคลิปอาจจะไม่ลงบ่อยอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับ อ่า ผมจะบอกนะครับ ถ้าผมเปิดเทอมเนี่ยนะครับ ผมอาจจะต้อง อ่า เหนื่อยหนักกว่าเดิมคุณผู้ชมนะครับ และยังไงใครที่ติดตามผมมานานนะครับ ในในในช่วงหลังๆเนี่ย ทุกก็อ่า ก็ผมจะบอกนะครับ แต่ผมก็คงดีใจที่ที่ผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ผมก็ ทำมานานนะครับ ซึ่งอ่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นบอกว่าคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ผมประกาศช่องนะครับ เออ ช่องนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ Jadakada Ch เนี่ย อาจจะนะครับ ไม่ได้ทำบ่อยๆละในในอนาคต ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ Jadakada Ch อาจจะไม่ทำคลิปบ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมเปิดเทอมแล้ว ผมเปิดเทอมจะไม่ลงคลิปบ่อยๆแล้ว ซึ่ง ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ อ่า ช่วยกันติดตาม ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ คือเอาง่ายว่า คลิปหน้าเนี่ย ผมอาจจะต้องแบบ อ่า หาคลิปที่มันลงง่ายๆมาลงละ ซึ่งบางบางคลิปก็ต้องก็ต้องมีคลิปก๊อปบ้าง คลิปแบบ ซึ่งคลิปก๊อปเนี่ยนะ ผมต้อง ผมต้องบอกก่อนนะ มันก็มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ที่ไม่ควรจะทำนะ แต่ว่า ผมไม่มีเวลาที่จะลงคลิปมากนะครับ ผมอาจจะไม่มีเวลาจะมาถ่ายคลิปแบบนี้นะ เพื่อใช่นะครับ ผมอาจจะต้องลงคลิปก๊อปแล้วอะคุณผู้ชม ซึ่งผมคิดว่าการก๊อปมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ แต่ทำไม แต่ผมจำเป็นต้องทำ เพราะเนื่องจากผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะครับ ผมเป็นคนที่ เรื่องธุระเยอะนะครับ อ่า ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะ ผมขออภัยด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าคลิปก๊อปออกนะครับ อาจจะอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไอ้ขี้ก๊อปแบบนั้น แต่ว่าเรื่องแต่จริงๆนะผู้ชม ช่องผมเนี่ยนะครับ คือเป็นช่อง คือช่องเป็นช่องที่ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ เอาง่ายว่าขี้เกียจทำอะไรเยอะอะผู้ชม เพราะว่านะครับไม่อยากทำอะไรเยอะๆนะครับ แต่แล้วถามว่านะครับ เออ คนที่หายไปไหนเนี่ยนะครับ ก็ อย่าลืมนะท่านผู้ชม ก็อ่า ท่านผู้ชมที่ดูกันอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้โอเคนะครับ อ่า คลิปสั้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ อ่า